ด้วยเรื่องการแต่งตัวการใส่ส้นสูงของน้องเออเพราะว่าที่เราสิมาบอกในมื้อนี้มันมีกระแสว่าบอสนกพงศกรบังคับน้องใส่บ่
อืม ค่ะ อืมเพราะว่ามีแฟนคลับในแอปดำเนาะคอมเมนต์มาหลายมากๆ
เออ ดูเดือดแห้ง
ค่ะ
เถียงกันค่ะพี่น้องว่าไงซะคอมเมนต์เถียงกัน
อืมก็คือเถียงกันนั่นแหละอืม เป็นหยังคือให้ลูกสาวใส่ส้นสูง เป็นหยังคือบ่ให้น้องใส่ผ้าใบ
พ่อนกบังคับบ่
อืม
อืม
นี่แหละ
ทีมงานบังคับบ่เฮาสิมาเว้า
อืม แต่ว่าเฮาบอกนี่มันบ่แม่นแบบว่าสิมาแบบจั่งใดล่ะ มันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกแค่
เอาแต่เราอยากมาพูดอธิบายก็คือประเด็นมันเกิดในมือที่ว่าน้องไปแสดงอยู่อ่ะใส่ว่าที่ว่าน้องบ่สบายอ่ะพี่น้อง
อธิบาย ใช่ อืม มื้อก่อนก่อนน่ะค่ะอืม
เออเมื่อก่อนที่น้องบ่สบายแต่มันเพิ่งมีคนเอาคลิปมาลง
ค่ะ
น้องบ่สบายในมือนั่นแหละแล้วบัดเนี่ยเป็นช่วงเปิดตัวน้องไหมใส่ชุด่
ใช
สีชมพูเดรสสีชมพู
สีชมพู เป็นช่วงเปิดตัวของน้องแล้วน้องก็จะเดินมาจากข้างเวทีเนาะ เดินมา
เออ
แล้วบังเอิญเกือบแม่นคุบหนูพี่น้องคะ
ค่ะน่าจะเป็นข้อเท้าพลิกหรือว่าสะดุดอิหยังก็บ่บ่ฮู้คือกันเพราะว่ามันบัง
อืม ค่ะ
บัดเนี่ยก็เลยน่าจะเป็นพอส้นสูงนำ
อืม
ตรงนี้เพราะว่าน้องก็เพิ่งหัดใส่
ใช่
ค่ะพี่น้อง
แล้วคือแบบเพิ่นเอามาลงเนาะ แล้วก็มีคอมเมนต์ทางลบ
โอ้ เยอะ
เยอะมากๆค่ะ
ค่ะ
สำหรับอาอาย เพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนมันก็ว่า
ถ้ามาเปิดคอมเมนต์ก่อน อืม
เพิ่นก็สิโตนโอ๊ยตกใจนำเบิ่งในทางไลฟ์สดก็ตกใจไปนำเกือบแม่นล้มคุบหนูเกือบแม่นหน้าล้มน้อเนี่ย แต่น้องก็ยังจังจะไว้อยู่นะ
ค่ะ
จังจะไว้บ่ได้ล้มเพราะสิอันนี้ไปเลย
เออ บอสหนูบอกก็แล่นไปหับทันอยู่
อืม ค่ะ
ค่ะคอมเมนต์เนาะ
อืม
อันนี้ก่อนเนี่ยเอาพวกเนี้ยก่อนก็คือแบบที่มาคอมเมนต์ว่า
ค่ะ
บ่ต้องใส
บ่ต้องบ่ต้องให้ใส่ดอกจ้าเกือบสูงๆนั่น
่
ใส่แบบเดินง่ายๆก็สวยจ้าเป็นห่วงน้อง
อืม
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า อันนี้บ่ต้องให้ใส่ดอกจ้าเออ
อืม
พ่อนกอย่าให้ลูกใส่ส้นสูงหลายตี้
อืม
อืม เป็นเก่งหลายๆค่ะอีหลาน้อย แต่คือบ่ให้ใส่รองเท้าเตี้ยกว่านี้จัก จักหน่อย สูงสักสองนิ้วสิได้ย่างสะดวก อย่าดราม่ากันเด้อจ้า เป็นห่วงนะจ๊ะ อืมนี่ค่ะ
อืม
ส่วนมากก็ไปทางแบบว่า เป็นหยังคือให้น้องใส่ส้นสูง
เป็นหยังคือให้น้องใส่จั่งซี้เออทีมงานหรืออิหยังแบบคือให้น้องใส่แบบนี้แต่งตัวแบบนี้แต่มันมีอีกคอมเมนต์หนึ่งมาบอกว่าแบบ
อืม อืม อืมแต่คำตอบ
อ่า
คำตอบที่ดีที่สุดแล้วก็คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือ เพิ่นว่าน้องนะคะ น้องเลือกที่จะใส่ส้นสูงเอง อืม อีหลาเป็นคนเลือกใส่เองนะคะ แล้วก็เห็นหลายคอมเมนต์มากว่าเป็นห่วงน้องก็ขอบคุณแทนคำห่วงใยแทนคำอันนี้ด้วยนะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าน้องเนี่ย ก็คืออีหลามักใส่ส้นสูง อาอายมักใส่ส้นสูงนะคะ
อ๋อ
พี่น้องคะ
คือ เอฟ ซี เอฟ หยังกะซื้อส้นเตี้ยให้อยู่
แมน FC บางคนเพิ่นกะซื้อรองซื้อรองเท้ามาให้หลายคู่อยู่แต่นั้นน้องก็เลือกใส่รองเท้าส้นสูงเพราะว่ามันก็สิแบบเด็กน้อยเนาะก็มันจะสวย
โอ้เด็กน้อยไผก็อยากใส่มันสวยพี่น้องใส่แล้วมันสง่าการเป็นหมอลำนี่เนาะเห็นได้แต่งตัวงามๆใส่ส้นสูง
อืม อืม เพราะว่าเคยได้ยินย่าหนูถามมานะเพิ่นว่า
อืม
อีหล่ามักใส่ส้นสูง ประมาณว่าเป็นหยังคือมักใส่ส้นสูงมานี่นะเออ
อืมอาอายก็ตอบว่าอีหล่ามักใส่ส้นสูง
ค่ะ
นี่แหละเนาะนี่อาจจะเป็นคำตอบไขปัญหา
อืม แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าบางคอมเมนต์ว่าพ่อบังคับน้องใส่ส้นสูงบ่แม่นเด้อจ้า อีหล่ามักใส่ส้นสูงเองส้นเตี้ยก็มี แม่ FC ซื้อให้แต่อีหล่าบ่ใส่นั่นแหละค่ะ
บ่ใส่ เออ
คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ในการเดินเนาะเพราะว่าบ่ใส่ส้นสูงย่างก็ยังสิล้มพี่น้อง
เอ้า อย่าว่าแต่อาอาย
อืม
นางงามระดับประเทศเคยเห็นบ่ขาพลิกเทิงเวที
อืม
มีหมดพี่น้องแม่นเพิ่นสิ professional ส่ำใด
อืม อย่าอย่าเถียงกันพี่น้องค่ะอย่าเถียงกัน
อย่าเถียงกันค่ะ
แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นก็แบบว่า น้องใส่ส้นสูงเองค่ะ พ่อจ๋าก็ไม่ได้ห้ามแล้วแต่ลูกอืม
อื ม
อันนี้เพิ่นก็อธิบายได้ออกมาดีมาก พ่อจ๋าคือไม่ได้ห้ามน้อง แล้วแต่น้องจะใส่ในความสะดวกสบายของน้องนะคะ
มักไผมักมัน
อืม รองเท้าน้องเลือกใส่เองค่ะ โอเค นี่คือรู้เรื่องเลยอืม
รู้เรื่องนะคะบ่มีการเอามาเว้าว่าเป็นดราม่าไปโทษผู้นั้นผู้นี้หรือโทษผู้ใดก็ตามนะคะเพราะว่าน้องตัวน้องเองเลือกใส่เองแต่ว่าการผิดพลาดที่จะล้มที่จะหยังมันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนบ่แม่นว่าแต่น้องอาอายผู้เดียว
อืม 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 น้องใส่สูงขนาดนี้แล้วเดินคล่อง ถึงจะเป็นในโชว์ต่างๆเนาะน้องก็ใส่ก็แบบก็เดินคล่องอยู่ วันนี้อาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อย แต่ถือแต่ถือว่าดี
เวทีนำเวที เวทีหมอลำมันบ่ได้เรียบคือรันเวย์เด้พี่น้องมันน่ะ
อืม
มันนี่เป็นแผ่นไม้บางช่วงบางตอนที่มันบ่เสมอกันอยู่เออ
แมน อันนี้ก็เข้าใจเข้าใจอยู่ค่ะ
ค่ะก็ฝากไว้นำเพราะว่าก็เห็นน่ารักเห็นน้องอายใส่ส้นสูงๆนี่เราเบิ่งเราก็โอ๊ยน่ารักสง่าเนาะคำพ้อยเนาะดูสูง
อืม น้องก็จะดูสูงขึ้นไปด้วย
ดูขายาวดูแบบถอดบทความเป็นเด็กน้อยขึ้นเทิงเวที
ก็คือจั่งเพิ่นว่าตัวนั่งอยู่อั่นทันได้แต่งหน้านะก็คือเด็กน้อยธรรมดาเด็กน้อยนำบ้านเราทั่วไป
แม่นค่ะ
พอได้มาแต่งหน้าแล้วก็ป๊าดเป็นสาวขึ้นมาทันทีทันใดเลย
ค่ะใส่สูทใส่หยังขึ้นไป
ค่ะ
โอ๊ยยิ่งฉันเห็นมื้อใส่สูทเปิดฤดูกาลที่ว่าชุดม่วงเนาะ
อืม
แล้วส้นสูงมากๆอ่ะแล้วแบบชุดโอ๊ยอลังการมากน้องสูงแรงมื้อนั้นน่ะ
เออ ก็ยังทำออกมาได้ดีมากเดินคล่องมาก
ใช่
เพราะว่า
กระโปรงก็ยาว
แม่นมันเป็นซุมเป็นอันนั้นเนาะ
แม่นค่ะ
ย่างไปก็เทื่อได้ไปเหยียบส้นกระโปรงเจ้าของ อืมแต่น้องก็ทำออกมาได้ดีไม่มีอะไรผิดพลาด
แต่น้องก็บ่เออทำได้ออกมาได้ดี ค่ะก็ฝากไว้นำสำหรับคนที่บ่เข้าใจในจุดจุดนี้เราก็ถือว่าเป็นสื่อกลางเนาะมาอธิบายเพราะบางคนก็มีหลายเห็นอยู่เทิงเวทีคือกัน
ค่ะ อืม อืม
อาจจะตะหงิดว่าโอ๊ยเป็นหยังคือให้น้องใส่จั่งซั้นจั่งซี้
อืมแต่น้องก็นี่แหละ
อืม
ความความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ความชอบส่วนบุคคล
อืม
กับคำว่าส้นเตี้ยมันก็ใส่ได้อยู่แต่มันก็สิน่ารักไปอีกแบบหนึ่งน้องอาจจะใส่
อืม
ใส่ส้นเตี้ยในการแสดงลำเรื่องลำหยังก็ท่าเบิ่งเอานะคะพี่น้อง
ค่ะ ไม่ได้ใส่ตลอดหรอกใส่แค่แบบ ขึ้นโชว์ขึ้นหยังนั่นแหละพี่น้องคะลางคนกับมีคอมเมนต์มีคอมเมนต์เห็นเขาไปโพสต์ในกลุ่มนะคะ
เบิ่ง อืม
ว่า ในอันเวทีนะนะพี่น้องคะเวทีในการจับมือน่ะ เพิ่นสิเอาเหล็กมากั้นไว้เพิ่นว่าอยากให้ออกให้ ยับออกเขาในทีวีเขาในอันเขาเอิ้นหยังก่อ
เวทีบ่
แม่นเวทียับเหล็กเข้าไปหน่อยหนึงได้บ่จับมือน้องบ่ถึงเพิ่นว่าเพิ่นอาจจะแบบ
อ๋อ อันนั้นน่าจะเป็นการ
มือบ่ถึงบ่หรือจั่งใด
save ศิลปินของวงเสียงวิหคก็ได้
อืมใช่อันนี้อันนี้ก็เป็นการ save ที่ดีใช่ค่ะ
แม่นค่ะเพราะว่ากันตกกันหยังเพราะว่าแต่ละวงบ่คือกันการดึงกันหยังมันเกิดขึ้นได้เสมอสำหรับวงหมอลำในประเทศไทยเราอะค่ะพี่น้อง
อืม อืม แต่ก็เห็นเห็นใจเพิ่นอยู่ค่ะ
เห็นใจเพิ่นก็ถ้าเบิ่งเอาหรือว่าไผอยากจับมืออยากใกล้ชิดก็ท่าเวลาน้องลงเวทีก็ได้ไปจับมือน้อง
อืม แต่น้องก็ให้จับ
อืม ให้จับ
ให้จับเบิดทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ แต่ดูแลดีนะบอสหนูก็คือย่างประกบน้องเห็นหลายคลิปอยู่ว่าแบบย่างประกบน้อง
อืม
ดูแลน้องใกล้ชิดเลยแหละ
แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเห็นคลิปที่น้องแบบเดินมาแล้วเกือบจะสะดุดเดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่แหละค่ะพี่น้องคะหลังคลิปด้วยค่ะ
ค่ะ
ให้เบิ่งนิดนึงเพราะว่ามันเป็นไลฟ์สดของทางกลุ่มปิด
ค่ะ
ของทางวงเสียงวิหคเฮาสิให้เบิ่งนิดเดียวนะคะ พี่น้องคะเพราะว่ามันกลับเป็นเหมือนกับบอสพูดว่าแบบ
ไม่อยากให้เอาไปเผยแพร่เท่าไหร่ค่ะพี่น้อง
ใช่แต่ขอสักวิสองวินิดนึงให้แฟนคลับได้ดูในคลิปของเรานะคะ พี่น้องคะถึงความแบบว่า โอเค เราพูดมามันก็มีเรื่องราว เรื่องราวเกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นประเด็นเกิดขึ้นเขาจังเอามาเว้าได้นะคะบ่แม่นว่าอุ้ย แต่งอืมส่วนสูงแต่งบ่
อืม อืมบ่ได้เอามาซุ่มสี่ซุ่มห้าหั้นนะพี่น้องคะนี่แหละสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวมาเว้ามาชี้แจงให้ฟังว่า
ค่ะ
เศร้าถกเถียงกันเศร้า
ในเรื่องการแต่งตัวของน้องค่ะ
อืม เพราะว่าน้องก็ชอบน้องก็ยังไงล่ะ
มักไผมักมันพี่น้องผู้ใดมักหยังก็เอาอันนั้นแหละค่ะ
ค่ะ อืม แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าใส่ส้นสูง น้องก็ถ้าน้องใส่ไปเรื่อยๆอาจจะชิน
แม่นน้องอาจจะยังบ่ชินก็ได้ในช่วงนี้ความมักของน้องเอาง่ายๆซะเรามักแต่ว่าสมัยก่อนเราบ่มีโอกาสได้ใส่เพราะว่าน้องอยู่กับย่ากับหยังบ่มีว่าสิได้มาขึ้นเวทีจั่งซี้อยู่นำป่าสวนป่ามันสิใส่ไปหยังล่ะส้นสูงแม่นบ่ล่ะ
อาจจะชินนะ อืม อืม อืมนั่นแหละค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะพี่น้องคะ
นั่นแหละ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ